สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ก็ได้นำเรื่องราวความเชื่อดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ทุกบ้านต้องมี ปลูกให้ได้บ้านละต้น จากคนจนกลายเป็นเศรษฐี เก้าต้นไม้ความหมายดี ชื่อมงคล เรียกทรัพย์ รับเงินล้าน ทำมาค้าขึ้น เสริมดวงบารมี มั่งคั่ง ร่ำรวย ท่านผู้ฟังครับ เมื่อพูดถึงต้นไม้ ก็ต้องนึกถึงแต่เรื่องดีๆ ที่จะตามมาหลังจากปลูก และสรรพคุณอีกมากมาย ที่หลายคนให้ความสนใจ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟัง มาทำความรู้จักกับต้นไม้ตระกูลเศรษฐี ที่คัดมาแล้วว่าดีจริง พร้อมทั้งวิธีการปลูก หากใครที่กำลังมองหาต้นไม้งามๆ เป็นมงคล มาปลูก มาจัดสวน ไว้ที่บ้านสักต้น ก็น่าจะเริ่มที่ไม้มงคลเหล่านี้ ว่ากันว่าต้นไม้มงคล นอกจากจะมีชื่อเพราะและความหมายดีๆที่แฝงมาด้วยแล้ว ก็ยังมาพร้อมกับความเชื่อ ว่าปลูกแล้วจะช่วยเสริมดวงอีกด้วย วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ขอนำไม้ประดับมงคลมาฝากกัน นั่นก็คือเก้าต้นไม้ตระกูลเศรษฐี อยากให้มีปลูกไว้ที่บ้านสักต้น เก้าต้นนี้บอกว่าดีจริง เผื่อใครอยากจะลองปลูกต้นไม้มงคลเสริมดวง เน้นเรื่องโชคลาภและเงินทองโดยเฉพาะ ท่านผู้ฟังครับ เนื้อหาที่นำมาเสนอนี้ ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อให้งมงาย แต่เป็นความเชื่อเฉพาะ หรือบุคคลที่ทำกันมาแล้วบอกต่อ ทางช่องเป็นเพียงผู้นำเสนอให้ความรู้เท่านั้น หากท่านนำไปใช้หรือปฏิบัติตามแล้ว ไม่เป็นไปตามประสงค์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เก้าต้นไม้ตระกูลเศรษฐี ต้นแรกที่จะขอแนะนำ หนึ่ง ต้นเศรษฐีพันล้าน ครับ เป็นต้นไม้มงคล ที่หลายคนนิยมปลูกเสริมดวงเรื่องการเงิน อีกทั้งยังปลูกง่ายโตไว มีต้นกำเนิดในแอฟริกาครับ เป็นไม้ล้มลุก ทั้งลำต้นและใบ มีลักษณะอวบน้ำ สีเขียวอ่อนตลอดทั้งต้น แตกใบเดี่ยวรูปไข่แกมหอก สีเขียวอมฟ้า บริเวณขอบใบจะมีตาขึ้นอยู่โดยรอบ และมีต้นอ่อนเล็กๆ ขึ้นบริเวณนี้ เมื่อมีรากงอกออกมา ก็สามารถแยกไปปลูกได้ มีดอกออกเป็นช่อ สีส้มแดง ลักษณะคล้ายระฆังคว่ำ ต้นเศรษฐีพันล้านนี้ สามารถปลูกได้ในดินทุกชนิดที่ระบายน้ำได้ดี รวมถึงดินปลูกแคลตัส สามารถปลูกได้ทั้งในร่มและกลางแจ้งครับ แต่ควรเป็นบริเวณที่มีแดดรำไร และหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนแสงแดดในช่วงบ่ายจะดีที่สุด หากโดนแดดแรงหรือมากเกินไป อาจจะทำให้เกิดปัญหาไฟไหม้ได้นะครับ เรื่องการรดน้ำนั้น ควรเป็นสัปดาห์ละครั้ง และไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยบ่อย อาจจะใส่ สองถึงสาม เดือนต่อครั้งก็เพียงพอแล้วครับ สอง ต้นเศรษฐีวิลสัน เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้มงคลเรียกทรัพย์ ให้โชคลาภกับคนปลูก โดยเฉพาะในช่วงที่ต้นกำลังจะออกดอกครับ ลักษณะลำต้นเป็นไม้พุ่ม ความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ลำต้นตรงเป็นทรงกระบอก มีปล้องและรากออกตามข้อ บริเวณโคนต้นจะมีกาบหุ้มริ้วสีขาว ซ้อนกันเป็นชั้นๆ ใบเรียวสีเขียวเข้ม แผ่นใบหนา ขอบใบเรียบ ปลายใบเป็นติ่งแหลมสั้นๆ โคนมน เห็นเส้นกลางใบชัดเจน ส่วนดอกจะออกเป็นช่อ ตัวดอกสีขาว จานรองดอกสีเขียว ส่วนใหญ่จะมีให้เห็นในช่วงกลางปีครับ และจะออกดอกเพียงปีละครั้งเท่านั้น สำหรับการปลูกนั้น ใช้วิธีขยายพันธุ์ได้ทั้งการแยกหน่อและปักชำ นิยมปลูกกันในกระถาง ดินที่ใช้ก็ควรเป็นดินร่วน ระบายน้ำได้ดี สามารถปลูกในบ้านได้ครับ เพราะชอบแดดรำไร หมั่นรดน้ำวันละครั้ง ทางนี้ก็เนื่องจากลำต้นและใบมียาง ควรระวังในการปลูก เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้บริเวณที่สัมผัสได้ โดยเฉพาะเด็กและสัตว์เลี้ยง ควรระวังเป็นพิเศษครับ สาม ต้นเศรษฐีเงินล้าน หรือต้นไม้ละพัน ครับ เศรษฐีเงินล้าน เชื่อว่าหากมีไว้สักต้นที่บ้านหรือร้านค้า จะนำมาซึ่งโชคลาภ ทำมาค้าขายดี แล้วยังถือว่าเป็นไม้ประดับมงคล ที่มีต้นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ประเทศอินเดีย จีนตอนใต้ ไปจนถึงฟิลิปปินส์ครับ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ความสูงก็ประมาณหนึ่งฟุต มีอายุหลายปี ลักษณะเด่นของเขาก็คือ ใบห่อแก้มรูปไข่ ปลายแหลมโคนมน ใบค่อนข้างหนา ผิวเรียบเกลี้ยง และเป็นมัน และมีสีเขียวปนเทา ใกล้ๆขอบใบ มีลายเป็นแถบสีเขียวเข้ม เช่นเดียวกับกลางใบและใต้ใบ เศรษฐีเงินล้านนี้ จะขยายพันธุ์ได้ทั้งการเพาะเมล็ด การแยกหน่อ และการปักชำครับ เหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้กระถาง วางประดับหน้าบ้านหรือร้านค้า โดยปลูกในดินร่วนระบายน้ำได้ดี มีแสงแดดรำไร และควรหมั่นรดน้ำวันละครั้งก็เพียงพอแล้วครับ สี่ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่เชื่อกันว่า ช่วยเสริมความร่ำรวย เสริมอำนาจบารมีและโชคลาภด้านการค้าขาย ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นี้ มีต้นกำเนิดในประเทศบราซิล และอเมริกาใต้ ถือเป็นไม้ล้มลุก โดยจุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ใบ ทรงรูปไข่ขนาดใหญ่ โคนใบมนเว้าเข้าแบบรูปหัวใจ ปลายใบเรียวแหลม ขอบใบเรียบ แผ่นใบสีเขียวหนา ผิวมัน และเป็นคลื่นหยักเล็กน้อย ออกดอกเป็นช่อขึ้นตามซอกใบ ดอกสีขาว หุ้มด้วยกาบใบสีแดงอมชมพู เป็นสีเดียวกับก้านใบ ในส่วนของการขยายพันธุ์นั้นนะครับ ขยายพันธุ์ได้ทั้งการตอนกิ่ง ปักชำยอด และเพาะเมล็ด เหมาะสำหรับปลูกในดินร่วน ระบายน้ำได้ดี บริเวณที่วางกระถางนั้น ควรมีแดดรำไร และหมั่นรดน้ำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ครับ นอกจากจะปลูกตกแต่งบ้านและร้านค้าแล้ว ยังสามารถปลูกเป็นต้นไม้ตัดใบได้อีกด้วยครับ ห้า ต้นเศรษฐีเรือนทอง ถือเป็นไม้พุ่ม มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ครับ ลักษณะคล้ายกับต้นสาวน้อยป่าแป้ง เพราะอยู่ในสายพันธุ์เดียวกัน โดยมีกาบใบหุ้มลำต้น แต่จะแตกต่างตรงที่มีใบรูปหอก และความกว้างของใบแคบกว่า ซึ่งหยักเป็นคลื่นเล็กน้อย รวมไปถึงลวดลายบนใบ ก็จะมีลายด่างสีขาวครีม แต้มทั่วทั้งใบ สามารถขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ และนำไปปลูกในดินร่วน ระบายน้ำได้ดี วางไว้ที่ที่มีแสงแดดรำไร หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีแสงแดดแรง และการโดนแดดโดยตรง หมั่นรดน้ำให้ดินชุ่มอยู่เสมอครับ แต่ก็ระวังอย่าให้แฉะจนเกินไป หากมีใบแห้ง เหี่ยว หรือเป็นโรคก็กำจัดทิ้งซะ เพื่อป้องกันไม่ให้โรคลุกลาม และหมั่นบำรุงด้วยปุ๋ยคอก ก็จะทำให้สีใบสวยยิ่งขึ้น บ้านไหนขาดต้นเศรษฐีเรือนทอง รีบหามาปลูกติดบ้านไว้เลยนะครับ เพราะเชื่อว่าจะนำความร่ำรวยมาสู่บ้านเรือนของท่าน หาไม่พอจะได้ก็จะได้ มีวาสนาดีร่ำรวยครับ หก ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์ ฟังแค่ชื่อก็ดูเหมือนจะสุดปังมากครับ ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์ ถือเป็นว่านมงคลอีกหนึ่งชนิด ที่นิยมปลูกในร้านค้า เชื่อกันว่า เป็นว่านเมตตามหานิยม หากปลายใบม้วนทุกใบ ก็จะช่วยธุรกิจเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ และถ้าหากออกดอกด้วย ก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภเงินทอง ลักษณะลำต้นมีหัวใต้ดิน ด้านใบเป็นเนื้อสีขาว มีใบงอกออกเป็นกอใหญ่ ใบเรียวยาวคล้ายใบกุ้ยช่าย สีเขียวเข้มเป็นเงามัน ปลายงองุ้มเป็นวงสวยงาม ออกดอกเป็นช่อสีขาวขนาดเล็ก สามารถขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอครับ เหมาะกับการปลูกในดินร่วนปนทราย และควรผสมวัสดุปลูก เช่นไม้ผุ เพื่อทำให้ดินระบายน้ำได้ดีขึ้น ควรรดน้ำวันละสองครั้ง ช่วงเช้าและช่วงเย็น และวางกระถางในที่มีแดดรำไร สามารถปลูกในที่ร่มได้ แต่ควรสลับที่วาง ให้โดนแดดบ้างเล็กน้อยก็จะดีครับ เจ็ด ต้นเศรษฐีนำโชค หรือต้นนกกระทา เชื่อว่าปลูกไว้ที่บ้าน จะนำโชคลาภเข้ามาสู่บ้าน ต้นเศรษฐีนำโชค มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลักษณะเป็นไม้ล้มลุก อายุหลายปี ใบเดี่ยวออกเป็นคู่ตรงข้าม ใบทรงรี ปลายแหลม โคนใบมน ขอบหยัก ใบอวบน้ำ แผ่นหนาสีเขียวเข้ม มีหลายแต้มสีขาว ออกดอกเป็นช่อ ตามซอกใบมีสีขาวขนาดเล็ก ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ สามารถปลูกได้ในดินทุกประเภทครับ แต่จะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน วางในที่ร่มได้ แต่ควรมีแสงแดดบ้างเล็กน้อย ก็จะช่วยให้ใบมีสีสวยยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากไม่โดนแดดเลย อาจจะทำให้ใบร่วงได้ง่าย และต้นโตช้ากว่าปกติ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยครับ รดเมื่อสังเกตเห็นหน้าดินเริ่มแห้งก็พอ เพื่อรักษาความชื้นในดินเอาไว้ และให้ปุ๋ยบำรุงประมาณสองครั้งต่อปี เฉพาะช่วงเปลี่ยนฤดูแค่นั้นครับ แปด ต้นเศรษฐีเรือนใน ครับเชื่อกันว่า เป็นว่านเมตตามหานิยม เป็นสิริมงคลกับผู้ปลูก ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภ และป้องกันภัยอันตราย มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้ นอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลแล้ว ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศในบ้านได้อีกด้วย ลักษณะมีหัวอยู่ใต้ดิน มีใบแตกเป็นกอ ใบมีลักษณะยาวเรียว ปลายแหลมโค้งเล็กน้อย คล้ายใบหญ้า ความยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรครับ แกนกลางใบมีสีขาว ขนาบด้วยแถบสีเขียวตลอดทั้งใบ มีดอกสีขาวขนาดเล็ก แต่จะออกดอกให้เห็นไม่บ่อยนัก สามารถขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอ ควรปลูกในดินร่วนปนทราย และผสมวัสดุปลูกอื่นๆ เช่นปุ๋ยหมักกับเศษอิฐละเอียด เพื่อการระบายน้ำ เพราะเป็นต้นไม้ต้องการน้ำน้อยและความชื้นต่ำ วางไว้ในที่มีแดดรำไร รดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้งก็พอครับ และบำรุงด้วยปุ๋ยคอกละลายน้ำ สองเดือนต่อครั้งก็พอครับ และเก้าต้นเศรษฐีรับเงิน นี่ก็เป็นต้นไม้มงคลที่ฟังแค่ชื่อ ก็น่ารีบหามาปลูกไว้ติดบ้านแล้วละสิ เชื่อว่าบ้านใดมีต้นเศรษฐีรับเงินปลูกไว้ที่บ้าน จะเป็นการเปิดบ้านรับเงินรับทรัพย์ เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และทางตะวันตกของอินเดีย ลักษณะคล้ายกับสาวน้อยป่าแป้ง และต้นเศรษฐีเรือนทอง มีกาบหุ้มลำต้นเหมือนกัน แต่แตกต่างที่ลายบนใบ โดยใบต้นเศรษฐีรับเงินนั้น จะเป็นรูปทรงไข่ กลางใบกว้าง ปลายเรียวแหลม มีติ่งปลายใบเล็กน้อย เส้นกลางใบสีเขียว รอบๆเป็นสีครีมขาว แต่มีขอบใบสีเขียวเข้ม แผ่นใบเป็นคลื่นหยักเล็กน้อย มีดอกสีขาวขนาดเล็ก ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่ง โดยนำกิ่งที่สมบูรณ์ไปแช่ในน้ำยาเร่งราก แล้วนำมาปลูกลงในดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดี เหมาะสำหรับปลูกในที่ร่ม มีแดดเล็กน้อย รดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้ง หรือเมื่อดินแห้ง เพื่อรักษาความชื้นในดิน แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเราปลูกในบ้าน หากเป็นเด็กและสัตว์เลี้ยง ก็ควรต้องระวัง เพราะลำต้นมียางทุกส่วน หากสัมผัสเข้า อาจทำให้ผิวระคายเคืองได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ ต้นไม้แต่ละต้น นอกจากจะมีความดีเป็นมงคล ปลูกตกแต่งบ้านได้แล้ว จะเหมาะกับการนำไปตั้งในร้านค้าได้อีกด้วย แถมนอกจากจะช่วยเสริมดวงเรื่องการเงิน โชคลาภ รับทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมาแล้ว ต้นไม้บางชนิด ก็ยังช่วยป้องกันอันตราย รวมถึงช่วยเสริมเมตตามหานิยมด้วย รู้แบบนี้แล้ว หากกำลังมองหาต้นไม้มาปลูก ก็ลองเลือกที่จะสนใจต้นไม้ตระกูลเศรษฐีเหล่านี้ ไว้ลองพิจารณากันดูนะครับ สุดท้าย ขอย้ำอีกครั้ง ว่าเนื้อหาที่นำมาเสนอนี้ ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อให้งมงาย แต่เป็นความเชื่อเฉพาะ หรือบุคคลที่ทำกันมา แล้วบอกต่อ ทางช่องเป็นเพียงผู้นำเสนอเป็นความรู้เท่านั้น เมื่อเชื่อหรือศรัทธาปฏิบัติตาม แล้วเกิดผลดีจริง ขอให้บอกต่อ เพื่อเป็นวิทยาทาน และประโยชน์ต่อสาธารณชน แต่ถ้าหากท่านผู้ฟังปฏิบัติตามแล้ว ไม่เป็นไปตามประสงค์ นั่นถือว่าเป็นบุญกรรมของแต่ละคนที่ทำมาแตกต่างกัน เรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ อนาโปโหติคันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ